¿Cuánto me gustaría
พ่ออยากให้เรามองหน้าจอให้น้อยลง
la pantalla
และสบตากันให้มากขึ้น
más
มีบางอย่างผิดปกติ
con el móvil?
หากเราใช้เวลากับโทรศัพท์มือถือมากกว่าอยู่กับผู้คน
La pantalla
หน้าจอทำให้เราลืมไปว่ามีคนจริงๆอยู่เบื้องหลังหน้าจอที่หายใจ
que respira
หัวเราะ และร้องไห้
y llora.
เป็นเรื่องจริงที่เทคโนโลยีเป็นผลจากสติปัญญาที่พระเจ้าทรงประทานให้เรา แต่เราต้องใช้มันอย่างดี
Hay que
เทคโนโลยีไม่สามารถให้ประโยชน์แก่คนเพียงไม่กี่คน ในขณะที่กีดกันคนอื่นๆออกไป แล้วเราควรทำอย่างไร เราควรใช้เทคโนโลยีเพื่อรวมเป็นหนึ่ง ไม่ใช่เพื่อแบ่งแยก เพื่อช่วยเหลือคนยากจน เพื่อปรับปรุงชีวิตของผู้ป่วย และผู้ที่มีความสามารถต่างกัน
Diferente.
ใช้เทคโนโลยีเพื่อดูแลบ้านส่วนรวมของเรา เพื่อเชื่อมโยงกันเหมือนพี่น้อง
Porque cuando nos
เมื่อเราสบตากัน
ojos
เราจะค้นพบสิ่งที่สำคัญอย่างแท้จริง
importa.
นั่นคือเราเป็นพี่น้องกัน เป็นลูกของพระบิดาเดียวกัน ให้เราภาวนาเพื่อว่าการใช้เทคโนโลยีใหม่ๆ จะไม่มาแทนที่ความสัมพันธ์ระหว่างมนุษย์ จะเคารพศักดิ์ศรีของบุคคล และจะช่วยเราเวลาเผชิญกับวิกฤตในยุคสมัยของเราได้